เก็บไว้เก็บไว้อันนี้เก็บไว้นะครับ โบนัส เอาเลยโบนัส ปองปัง อ่าลูกแดงไป อันนี้ทำวางตรงเกินเขตนี่นะครับ ตอนนี้ผมค่อยๆพูดไปนะครับเพราะว่าผมไม่สบาย เราเล่นประมาณสักถึง น่าจะถึงด่านที่เจ็ดนะครับ ก็จบไปอ่ะ ถ้าไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ไม่รู้ค่ะ โอ้ my god มากันเพียบเลย ต่อเลย ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายแล้ว โอ้ก็ได้รับตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอต้องอ่านประวัติก่อน อ่ะ
สำหรับลูกค้าใหม่โหลด
อ่ะ ก็คือ ไอตัวนี้สามารถวางในวางแล้วปุ๊บ พอ พอวางปุ๊บพวกมันจะมุดอยู่ในดินสักพักมันก็จะขึ้นมาพอซอมบี้เดินเข้าไปใกล้มันก็จะระเบิดตู้ซอมบี้ตายเลยนะครับ อีกแล้วอีกแล้วไปเลย ทำ ทำไมมันมีโฆษณาวะเนี่ย อ่ะต่อเลยโอ้โหนักออน รีบวางเลย อ่าต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็โอ้ยเราเร็วเข้าดิ เขาต้องการมือปืนนะเว้ย หลังเราไม่ไปโอ้โห โอ้ว้าว ประสบความสำเร็จ โอ้ my god แบบนี้เลย เออ โอ้ย พอดี บอกแล้ว ผมลองน่าจะไปกินยา ยาทิฟฟี่ ขออภัยนะครับ ยาพวกเม็ดพวกพาราเซตามอล นะครับทุกคน นี่ต่อนะครับ ต่อเลย อืม โอ้คอนนักโอลิมปิก โอ้ my god นี่ เอ๊ะ อืม ขอสักแป๊บหนึ่ง ไอตัวนี้ ขอสามารถหนึ่งวิ่งเร็ว สอง สามารถกระโดดรั้วข้ามแบบที่เราเห็นเลยนะครับ ต่อ ต่อไปนะครับ ตัวการหาประชากรน้อย โอ้ยอีกแล้ว โอ้ my god ต่อเลยนะครับจังหวะนี้จังหวะนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมครับ แล้วก็ไอ้ไอ้ก็ขึ้นมาพอน เละ ว่างหนึ่ง แจ๋ว คอมโบคอมโบ ชับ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 มาเข้าเกิดก็เกิดมาเกิดผู้หญิงอะไรหลับใส่แลนลัดมาเล่นกับวันไหนบ่ได้ใส่เกิดเป็นบ่ครับ เออโหโห my god นี่ โหโหโห my god เอา my god เขาเริ่มจะขัดนะครับ พอดีผมอันนี้ก่อน พอดีการประหยัดการอะไรเนี่ยมันมีเสียการขยันนะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่า เอาตรงนี้นะครับ ไอ้รูปที่เราเห็นเนี่ยพอถึงพวกเราก็ เออวันก็จะมาถึงนี่ครับ สังเกตไว้ดีนี่หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ยอะไรอ่ะว้าวว้าวว้าวยี่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อะไรเนี่ยอ่าเริ่มต่อนะครับ อ่าต่อ เขาเก็บเขาได้ขันห้องกดผิด